สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวเพจรับซื้อเหรียญและธนบัตรทรัพย์ศิรินะครับผมห่างหายจากการทำคลิปไปนานพอสมควรนะครับเพราะว่าติดภารกิจต่างๆครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาให้ความรู้แล้วก็ เหรียญที่มีราคาแพงนะครับเป็นเรื่องของครุฑบาทปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อีกหนึ่งครั้งนะครับผม พอดีผมเวลาลงลงประกาศรับไปเนี่ย ก็จะมีเพื่อนๆนะครับสอบถามมาว่า แบบไหนมันแพงและแบบไหนมันคือราคาปกตินะครับผม เราเข้าไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวที่มีราคากันนะครับเพื่อนๆ โดยปกติทั่วไปของเหรียญครุฑแล้วนะครับ เหรียญครุฑทั่วไปนะครับผม ด้านหน้านะครับผม กับด้านหลังครุฑนะครับจะหันกลับข้างกันนะครับเรียกว่าเป็นพระเศียรกลับปกตินะครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่เหรียญที่มีราคานั้นเป็นยังไง เหรียญราคาเหรียญที่มีราคานั้นที่เรียกว่าพระเศียรตรงนะครับผม ด้านครุฑและด้านพระเจ้าอยู่หัวนะครับผม หันขึ้นไปในทางเดียวกันนะครับเป็นลักษณะตรงเป็นองศาเดียวกันนะครับเก้าสิบองศาเหมือนกันนะครับผม หันหน้าและหันหลังนะครับเพื่อนๆลักษณะนี้นะครับต้องตรงเป๊ะนะครับถึงจะมีราคา แบบการใช้งานแล้ว สภาพนี้นะครับ ผมยังรับซื้อที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับผม สภาพผ่านการใช้งานแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสภาพแย่กว่านี้ขาแว่นไม่มีเลย ก็จะลดราคาลงไปนะครับ และมาถึงตัวที่มีราคาสำคัญและมีราคาแพงนะครับผมก็คือเหรียญนี้นะครับผม เป็นพระเศียรตรงนะครับผมที่ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะเพื่อนๆพระเศียรตรงที่ไม่ผ่านการใช้งานนั้นทางร้านรับซื้อเหรียญและธนบัตรทรัพย์ศิริของเรานะครับผมรับซื้ออยู่ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมทั้งนี้ ราคาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความสวยงามของครุฑเลยนะครับเพื่อนๆยิ่งมีความสวยผิวน้ำทองผิวน้ำลุ้งๆแบบนี้นะครับผม หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปเลยครับเพื่อนๆฉะนั้นเพื่อนๆท่านไหนที่มีครุฑบาทปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เก็บอยู่ที่บ้านเยอะๆนะครับผม แนะนำให้เพื่อนๆลองพลิกดูครับผม วิธีการพลิกก็พลิกแบบนี้เลยครับถ้ามันหันขึ้นไปทางเดียวกันนะฮะ มีราคาแน่นอนครับเพื่อนๆอย่างน้อยๆหลักพันขึ้นไปครับผมสวยๆหลักหมื่นนะครับผม ครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกดติดตาม ทางเพจเราด้วยนะครับ แล้วก็ค้าหรือเหรียญ ที่ทางเพจเราได้ประกาศรับซื้อไปในเพจนะครับทางเรา ยังรับซื้ออยู่ทุกตัวนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเกิดทางเราได้ลงประกาศไปในเพจแล้วเนี่ยยินดีรับซื้อทุกตัวครับเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะถามว่ารับซื้อจริงไหม รับซื้อเข้าจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ยืนยันตรงนี้อีกครั้งนะครับผมจากแอดมินเพจครับผมเป็นเจ้าของเพจ รับซื้อเหรียญและธนบัตรทรัพย์สิริยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าเรารับซื้อจริงนะครับตอนนี้เรามีหน้าร้านแล้วครับผมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับตรงข้ามมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับเพื่อนๆท่านใดอยากพบอยากเจออยากคุยอยากมาสอบถามหรือละแวกใกล้เคียงนะครับจังหวัดใกล้เคียง สามารถเข้ามา ได้ที่หน้าร้านเรานะครับผม ตรงข้ามมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับหรือว่า search ที่ Google Map ได้เลยครับ ทรัพย์ศิริครับผม search ชื่อคำว่าทรัพย์ศิริคำเดียวก็ได้นะครับผมก็ขึ้นแล้วฮะหรือว่าจะเป็นรับซื้อเหรียญเก่ารับซื้อแบงก์เก่าทรัพย์ศิรินะครับก็จะขึ้นเหมือนกันครับผม หรือยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมกระจายข้อมูลกันไปนะครับแล้วก็ท่านใดนะฮะที่ แนะนำ เพื่อนๆหรือว่าญาติพี่น้องมาขายทางเพจเรานะครับเรายินดีมีค่าขนมค่าน้ำชาให้นะครับผมเพื่อนๆแล้ววันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆผิดพลาดประการใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามนะครับผมสามารถทำถามคำถามไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบคำถามทุกคอมเมนต์นะครับผม ยังไงวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ และท่านใดที่ต้องการส่งของมาขายที่เรากรุณาส่งภาพชัดๆเข้ามาในแชทได้เลยนะครับทางเพจเราจะส่งแอดมินรีบประเมินราคาให้ท่านเลยนะครับ